ใช้คำว่าพิมรี่พาย ทุกคนอาจจะเรียกว่าอีผู้หญิงคนเก่ง พิมรี่พาย
แล้วเราเรียกว่า
มันคือกบใส่วิก
ความหมายคือ
หน้าเหมือนกบแล้วก็ผมยาวเฉยๆ
เฮ้ยเขาสวยนะ
เอาอะไรมาสวย ล้างเครื่องสำอางออกเลยช่างแต่งหน้าแต่งแต่9 โมงไลฟ์สดกี่ทุ่ม5 ทุ่ม
และคือว่าคนอื่นเป็นกบใส่วิกค่ะเป็นนู่นเป็นนี่ หน้ามึงเนี่ยนะ เหมือนลิงเขียนคิ้ว วันที่กูท้อๆโดนด่าเยอะๆนะ กูหันไปเห็นหน้ามึง กูเปิดมาดูมาเจอหน้ามึงในไลน์ในเฟซบุ๊กนะ ช่วยฮิวใจกูนะขำ มันขำ